รัศมีบาโดไม่ได้หรอก
ต้องให้ต้องให้วงมันทำเดี๋ยวกูถือให้
มาดูให้ก็บุญแล้ว ต้องกรีดป่ะต้องหน้ามาต้องกรีดป่ะ
สวัสดีครับ พวกเราวงมีไรครับผม
เฮ้ยเมื่อกี้มึงอยู่ข้างบนไหม
มาจากโรงเรียนการศึกษาอะไรครับ
เมื่อกี้มึงอยู่ข้างบนไหม
ก่อนอื่นครับขอแนะนำมือกีตาร์ครับเริ่มครับ มือกลองครับบอสครับ มือกีตาร์อีกคนครับโจ้ครับ มือเบสเบียร์ครับผม ก็ต้องขอขอบคุณเวทีนี้มากครับที่ให้โอกาสพวกเรานะครับขอบคุณครับ มาฟังเพลงแรกของเราครับเป็นเพลงช้างครับจะได้ไม่ลืมกันครับ
ช้างมากไหม
ไกล ฟ้า ก็ไม่สามารถกันเรา แค่ห่างกันเพียงเอื้อมมือแต่การ ได้รักเธอ นั่นคือของสำคัญกว่า และมันมีค่ามากเกินกว่าสิ่งไหนๆฉันขอสัญญา จะทำทุกเรื่องราว ไม่ว่าร้ายหรือดีสุขหรือทุกข์ใจ ฉันจะทบทวนเรื่องราวของเธอ ตลอดไป จะได้ไม่ลืมเธอ ไกล ขอบฟ้า กับระเบียงที่เราเคย ได้มองท้องฟ้าด้วยกันต้นไม้ ต้นนา จะดูแลรักษามัน จ ฉันคงคิดถึงเมื่อเธอไม่อยู่ตรงนี้ ฉันขอสัญญา จะทำทุกเรื่องราว ไม่ว่าร้ายหรือดี สุขหรือทุกข์ใจ ฉันจะทบทวนเรื่องราวของเธอตลอดไป จะจำเธอไว้และรักเธอไปอย่างนี้ โปรดจงมั่นใจ ฉันขอสัญญา จะทำทุกเรื่องราว ไม่ว่าร้ายหรือดีสุขหรือทุกข์ใจ ฉันจะทบทวนเรื่องราวของเธอตลอดไป จะจำเธอไว้และรักเธอไปอย่างนี้ อย่างนี้
จบไปแล้วครับ เพลงแรกของเราครับ ต่อไปมาฟังเพลงเร็วของเราครับ แอบเหงาครับผม
เมื่อไรจะมีใครใครสักคนที่เป็นของเราเมื่อไรจะมีใครใครสักคนนั้นที่รักเรา เท่านี้ ที่ต้องการขอเกินไปตรงไหน เมื่อไรจะมีใครใครสักคนที่เคียงข้างเราแค่อยากจะมีคนที่ทำให้ใจไม่ต้องเหงา ไม่รู้ว่าเมื่อไร เหมือนมันยังห่างไกล ฉันตัวตามสบายเหมือนทุกทุกทีไม่มีทุกข์ร้อนอะไร ก็ขอดนตรีบรรเลงเพลงที่คุ้นเคยเราเองก็ยังร้องไป ถึงใครๆไม่เป็นไรสักหน่อย แต่พอมองดูคนที่เขาไม่ใคร แม้ว่าผู้คนจะลายล้อมอยู่ยังเพลอเหงาในใจ เมื่อไรจะมีใครใครสักคนที่เป็นของเราเมื่อไรจะมีใครใครสักคนน่าที่รักเรา เท่านี้ที่ต้องการขอเกินไปตรงไหน เมื่อไรจะมีใครใครสักคนที่เคียงข้างเราแต่อยากจะมีคนที่ทำให้ใจไม่ต้องเหงา ไม่รู้ว่าเมื่อไรเมื่อมันยังห่างไกล นาฬิกาเวลาเพิ่งจะเที่ยงคืนผู้คนก็มากมาย พอดนตรีบรรเลงเพลงให้เต้นกันใครๆคนก็เต้นกันไป ยิ้มและทักทายคนรู้จัก แต่คงไม่มีใครลึกซึ้งใจเรา แม้ว่าผู้คนจะลายล้อมอยู่ยังเพลอนึกเบาๆเมื่อไรจะมีใครใครสักคนที่เป็นของเราเมื่อไรจะมีใครใครสักคนนะที่รักเรา เท่านี้ที่ต้องการขอเกินไปตรงไหน เมื่อไรจะมีใครใครสักคนที่เคียงข้างเราแค่อยากจะมีคนที่ทำให้ใจไม่ต้องเหงา ไม่รู้ว่าเมื่อไรเมื่อมันยังห่างไกล ยิ้มและทักทายคนรู้จัก แต่คงไม่มีใครลึกซึ้งใจเรา แม้ว่าผู้คนจะลายล้อมอยู่ยังเพลอเดิน เมื่อไรจะมีใครใครสักคนที่เป็นของเราเมื่อไรจะมีใครใครสักคนน่าที่รักเรา เท่านี้ที่ต้องการขอเกินไปตรงไหน เมื่อไรจะมีใครใครสักคนที่เคียงข้างเราแค่อยากจะมีคนที่ทำให้ใจไม่ต้องเหงา ไม่รู้ว่าเมื่อไรเมื่อมันยังห่างไกล ไม่รู้ว่าเมื่อไรเมื่อมันยังห่างไกล ขอบคุณครับ
วงที่สิบครับมิไรนะฮะจากโรงเรียนกันสูตรศึกษาลัยนะฮะอ่ามาสมาชิกนะฮะ เวลาที่เหงาทำอะไรฮะเวลาที่เหงารู้สึกตัวเองเหงา ไม่ได้เล่นดนตรีเหรอ
ครับ
นี่นี่เขามีแฟนคลับ
เตะบอลครับ